วันนี้พวกเราจะมาที่โรงแรมเอเรนนะครับที่อำเภอประโคนชัยนะครับชันชัวจะมาว่ายน้ำที่โรงแรมเอเรนไปดูกันเลยครับบรรยากาศด้านหน้าโรงแรม วันนี้พาชันชัวมาเรียนว่ายน้ำที่โรงแรมที่โรงแรมเอเรนประโคนชัยนะครับผมไปดูน้องๆกันเลยครับ
พับขา เดี๋ยว นอนบน เขาสินอนบนบกบนพี่เขาเออ พับเข่า
เรียนกับครูนุชนะครับผม
ถีบนิ่ง
สนใจติดต่อครูนุชได้เลยนะ
นิ่ง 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 นิ่ง
บรรยากาศยามเย็นที่โรงแรมเอเรน
นิ่งเตรียมเตรียม เตรียมเตรียมเตรียม นิ่งครับนิ่งนิ่งนิ่ง ต้นบุญเราต้องนิ่งอย่างนั้นพี่เขารอเห็นไหมแต่เขาอยู่บนกับพี่อ่ะเตรียม10 ครั้งหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โชว์กำลังฝึกขาอยู่นะ
10ต่อไปเรา หนึ่ง
คอร์สนี้เรียนอยู่ที่3 คนครับ
สอง ให้ดีครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ต่อไปเรา หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ไปดูบรรยากาศที่โรงแรมนะครับรอบๆนะ
ไปเรา ไปเราคนนอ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 นลงครับ หนึ่งสอง สาม
จะประมาณนี้นะครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ของเรา อย่ากางเข่าอย่ากางเข่าครับ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ต่อไป หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
ชิวมองกล้อง
หก เจ็ด แปด เก้า 10เอาที่ทำพร้อมกันทำพร้อมกันเตรียมเตรียม เตรียมขาตรงขาตรง ต้นบุญต่อไปหน่อยครับมันจะชนกันครับเตรียมนิ่ง ของเราอย่าพับอย่ากางขานะนี่พับเข่าอย่างนี้เลย เตรียมเตรียมขาตรงก่อน ขาตรงขาตรง ขาตรงขาแขนคู่ตรงก่อนเตรียม10 ครั้งครับหนึ่งสองสามพับพับเข่าที่ออกหนึ่ง สองนับเลยครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด 8 9 10ให้อยู่ใต้น้ำเนอะขามันอยู่ใต้น้ำเอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่อยู่ใต้น้ำเอาเตรียม 1 2 3
ชันโชว์นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นั่งรอครู นั่งรอครูก่อนใครลงมาใครลงมายังไม่จับนะต้องนั่งให้เรียบร้อยมาชั้นครูคุณแม่มา ต่อไปมือนะครับต้นบุญต้นบุญ
มาดูชันโชว์ว่ายน้ำนะครับผม
อันนี้เพิ่งทำก้มหน้าครับ ปึ๊บพลิกมือโผล่หายใจนิ่งครับ นิ่งเลยครับนิ่งเลยนิ่งปึ๊บเปิดนิ่ง ที่ก้มหน้าครับก้มหน้าอีก เปิดนิ่ง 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 เปิด
น้องๆเพื่อนๆมาดูเทคนิคการว่ายน้ำนะครับ
นิ่งอันนี้ดู ขาหนึ่งทีมือหนึ่งทีนะ ปึ๊บไม่มือปึ๊บเปิด นิ่ง นิ่งก่อน ปึ๊บเปิด
ที่สระว่ายน้ำโรงแรมเอเรนนะครับผมที่
เปิด เปิด
อำเภอประโคนชัยนะครับ
เปิด เปิด มือ มือตรงก่อน ปึ๊บเปิดเลย ที่ก้มหน้าครับที่ก้มขาทำไมไปทำ <laughs> ขาตรงเย็นตอนงานเนี่ยดูตรงนี้ก้ม ก้มเข้าใจไหมเอาอีกเท่านึง เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ สงสัยต้องช่วยมือแล้วต้องช่วยคอแล้วปึ๊บเปิด นิ่งเปิด นิ่งเปิดนิ่ง มือโผล่นิ่งเปิด นิ่งใส่เนี่ยก้มเลยเข้าใจไหม นี่ก้มหน้านะ เตรียมมือตรง ปึ๊บ เปิด ลงเปิด ลงปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหมนาวาดูเห็นไหมเข้ามาเรียนอ่ะเข้ามา warm ก่อนเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ เขาต้อง warm ก่อน
วันนี้ไม่ยอมฟังครูเลย
แม่โรงเรียนลูกเลย <laughs> ไม่อยาก นิ่ง ต้องก้มหน้าอีกนะ ต้องก้มหน้าอีกนะ พอไป
ครูคนไหน สารภาพปุ๊บก็เป็นทุกครั้งที่ต้องทำทุกครั้งเลย
ไปครับ ซ้าย ซ้ายเดียวเอา ไปไหนอ่ะท่านโชว์ซ้าย ซ้าย ซ้าย เออ อ่า ซ้ายปึ๊บไปเลยครับ ซ้ายก้มหน้าอีก ซ้าย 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 ต่อไปขวาตะแคง นิ่งก่อนครับนิ่งก่อน ดูเขาด้วยนะดูเขาด้วยนะ ต่อไปขวาตะแคงหนึ่งสองสามปึ๊บ ก้มหน้าครับ ขวาตะแคงแขนตึง ขวาตะแคงแขนตึงแขนตึงขวาตะแคง ขวาตะแคง ขวาตะแคงตึงแขนครับต้องไปเลยไปเลยครับ ก้มหน้าอีกครับออโต้ต้องก้มหน้าอีก ออโต้ต้องก้มหน้าอีกนะ ไปออโต้ต้องก้มหน้าอีกนะ ดูเลย ก้มหน้าอีกออโต้ก้มหน้าอีกออโต้ก้มหน้าอีก นั่นแหละ นะว่าดูจังหวะสี่นะว่าหนึ่งสองสามไป พักก่อนพักก่อนเร็ว นั่นแหละ ไม่ต้องหายใจแรงขนาดนั้น ไป นี่ก่อนอ้าปากหายใจพอไม่ต้องดึงลมแรงขนาดนั้นเนอะ คุณตกใจเลย <laughs> หนึ่งสองสามไปอึด เอามาท่านโชว์มา แอนคุณมา ต้นบุญเธอไปก่อนต้นบุญเธอไปนู่นก่อนต้นบุญช่องตัวเองครับ ต้นบุญมา ต้นบุญมา <laughs> ครูบอกว่าต้องไปยืนช่องตัวเองก่อนเวลามามันจะได้ครบ แทนคุณ
โอ้ ว่ายยาวแล้ว
ก้มไหนครับ มืออย่าตกครับมืออย่าตก แขนโชว์ นิ้วมือนิ้วมือนิ้วมือชิดกันหน่อยนิ้วมือ มือนี้อย่าตกมือนี้อย่าตกไปเลยครับไปต่อเลยครับอย่าตกนะมือซ้ายอย่าตกซ้ายไม่ตก แล้วดูมือเนี่ยดูมือทันโช คว่ำ ของเรามันเปิดเนี่ยมันต้องคว่ำมือ ปึ๊บ คว่ำ ของเราปึ๊บ มันต้องคว่ำนะ มือคว่ำตลอดนะมือห้ามหงาย นิ้วมือชิดกันด้วยครับ มือคว่ำไว้มือ อย่าตกครับมือซ้ายอย่าตกครับ เพราะว่าคนเดินมันจะช้ากว่าคนว่าย คนว่ายจะว่ายเร็ว มาสี่นะครับ หนึ่งสองสามมาเลย นิ้วมือนิ้วมือ นิ้วมือคว่ำไว้นิ้วมือคว่ำไว้ มืออย่าตกครับมือซ้ายอย่าตก มือซ้ายอย่าตกครับ เนี่ยเห็นไหมมือซ้ายตกปุ๊บมันจะมาไม่ถึง เนี่ยเอาโชว์ดูเอาโชว์ดู เอาโชว์ดูนะ ดูมือนะ ดูมือนี้ แล้วดูมือนี้ โชว์ดู โชว์ดู นี่นะ ไม่รีบไม่รีบจะรีบไปไหน ไม่รีบครับไม่รีบครับเอาใหม่ เอาใหม่ไม่รีบนะปึ๊บ ก้มหน้าครับ ปึ๊บ ซ้ายสุด ขวาสุด จังหวะสี่จังหวะสี่ หนึ่งก้มสองก้ม ปึ๊บ ขากลับก้มจับขาทำไปแล้วกลับนะแล้วแทนคุณดูแทนคุณดูแทนคุณดูขาเขาปึ๊บ เปิดเห็นไหมเปิดเห็นไหมเห็นไหมมือหนึ่งทีขาหนึ่งทีอ้าวชันโชมา ยังให้ชันโชกลับมาก่อนเปิดนิ่งทีบออกข้างแรงๆทีบออกข้างแรงๆ ขาหนึ่งทีทีนี้ดูเมื่อกี้มันถูกแล้วขาหนึ่งทีมือทีต่อไป ขาปุ๊บมือขามือขามือมือขามือขาเลยไปเลยแบบต่อเนื่องเลยปึ๊บเปิด ต่อเลยต่อเลยนั่นแหละ กลับมา กลับมาเลยครับต่อเนื่องเลยนะปึ๊บดึงเลยนิ่งดึงเลยนิ่งดึงเลย ดึงเลย เออ <laughs> เห็นไหมจะเริ่มเป็นกบแล้วเดี๋ยวไปสระใหญ่มันก็จะเป็นกบของเรา มือหนึ่งทีขาหนึ่งทีไป มือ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 หนึ่ง หนึ่งสองสามไป เออขา อึ๊บอย่าเบิ้ลขาอย่าเบิ้ลขาอย่าเบิ้ลอย่าขาอย่าเบิ้ลนะ อะไรขาเบิ้ลแล้วแยบแยบอยู่นั่นเลยแยบแยบอยู่นั่นปุ๊บออกเลยนิ่งปุ๊บออกเลยนิ่งอ่ะโทษต้องนิ่ง อย่าขาเบิ้ลขาเบิ้ลอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
นี่นักเรียนว่ายน้ำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว เตรียมตัวกลับบ้านถ่ายรูปก่อน ที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
ปึ๊บ เปิดนิ่งเปิดนิ่ง